มาครับเพื่อนๆ พอดีเห็นเพื่อนในเฟซ เขาทำกินกัน ผมก็เลยจัดมาเหมือนกันครับผม ลองกินดูครับผม เขาเรียกอะไรทับทิมกรอบใช่ไหมครับ ก็เลยลองจัดดูมันน่าจะอร่อยครับผม ทับทิมกรอบใส่กับ น้ำกะทิ นี่ครับผมโอ้โหสีสัน น่ารับประทานครับผม ตอนดึกๆเอ้ยไม่ใช่ดึก พอกำลังจะดึกสักหน่อยครับผม ไปกับน้ำแข็งป่นครับผม น้ำแข็งป่น นี่ครับผมน้ำแข็งป่น ก็จอก ไม่ค่อยชอบหวานเท่าไหร่ครับชอบรส ปานกลางครับผม นี่ครับ เห็นเขาจัดในเฟซเพื่อนๆทำกินก็เลยลองดูครับผม ต้องดันด้นไปตลาด หาร้าน นี่ครับผม สีสันก็น่ารับประทานครับผม ถ้าใครที่ลดหุ่นก็กดข้ามผ่านไปก่อนได้นะครับผม แล้วหมดแล้วค่อยมาดูครับผม ทับทิมกรอบจริงๆครับผม กรอบจริงๆ เสียงกรุบกรับกรุบกรับ หวานมันของกะทิ ไม่ใช่แล้วสุดยอดครับผม อร่อย เหมือนเยลลี่ครับ ทับทิมกรอบ ไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรครับผม มันกรึบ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 